สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ไม่เจอกันนานมากๆเลยค่ะ คลิปนี้เนี่ยเบสนำกล่องดินสอลายน้องเบคอนนะคะ baconni จาก Recorder Factory นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่น่ารักมากๆเลย จากประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ สินค้าพวกนี้เนี่ยจะต้องแบบ pre-order มาใช้ระยะเวลาการรอเนี่ย 15-20 วันเลยเป็นอะไรที่นานมากๆเลยนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงติดโควิด เราต้องรอสินค้านานเป็นพิเศษก็อาจจะล่าช้าถึงเดือนหนึ่งขึ้นไปได้นะคะ แต่โชคดีมากๆเลยที่ตัวนี้เนี่ยเบสได้มาเมื่อประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะ ก่อนที่จะมาทำคลิปนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย ทางร้านที่เบส pre-order บ่อยๆ สินค้าเกาหลีเนี่ยเขาก็มีสต็อกพร้อมส่งนะคะ ก็เลยจัดมา1ตัวอุ๊ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ตอนที่เบสอัพ IG เนี่ยก็มีการแบบมีน้องๆหลายๆคนนะคะ ก็แบบ inbox มาถามว่าแบบสั่งจากร้านไหนเท่าไหร่มันน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะบอกราคาก่อนละกัน ราคาเนี่ยมันจะมี2ราคาของร้านนี้นะ ก็จะมีทั้งพร้อมส่งกับ pre-order นะคะ แต่เบนไม่แน่ใจว่าตอนนี้สต็อกพร้อมส่งเขาหมดหรือยังเนาะ อาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆ หรือยังไงก็รอติดตามนะคะ ตัวนี้จากร้าน Kiddyland Shop ค่ะ ราคาเนี่ยถ้าเป็นพร้อมส่งเนี่ยจะอยู่ที่ 850 ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นราคา pre-order จะอยู่ที่ 790 บาทค่ะ ได้ราคาที่ถูกกว่าแต่ก็แลกมากับการที่จะต้องรอของนิดนึงนะคะ ส่วนอะไรที่พร้อมส่งเนี่ยก็จ่ายเยอะแต่ว่าก็ได้สินค้าทันทีนะคะ เบสก็ชอบสินค้าที่เป็นพร้อมส่งมากกว่า pre-order เพราะว่าใจเบสก็เป็นคนขี้เกียจรอของมากๆเลยนะ อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องดินสอตัวนี้ละกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยกล้องคือเบสใช้ iPad อัดนะคะ มันก็จะซูมมากกว่ากล้องปกตินะ คือตอนนี้กล้องเบสเสียอยู่นะคะ มันไม่ใช่เสียหรอก มันมีปัญหาตรงที่มัน ไม่สามารถจะ sync ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ อาจจะเป็นเพราะอัพ OS หรือเปล่าไม่แน่ใจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอระบบแอปพลิเคชันของทาง Sony เขาอัปเดตอะไรก่อน แล้วถึงจะสามารถใช้กล้องแล้วก็ sync ได้ค่ะ ตอนนี้คือไม่สามารถทำได้เลย ก็ต้องแบบผ่านคอมอย่างเดียว ซึ่งคอมเราก็แบบไม่ได้ใช้เป็นหลักอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ iPad ก็น่าจะใช้แบบ ความเขาเรียกความคมชัดน่าจะพอกันนะคะ ก็อาจจะเป็นการซูมนิดนึงนะสำหรับกล่องดินสอเบคอนนะคะ น้องก็จะมาเป็นลักษณะของนิ่มแบบนี้นะคะ นิ่มมากเลยนะคะ ทุกคนดูสิ เขาจะมีขนอ่อนๆนะคะ วัสดุคือน่ารักมากๆเลยนะแล้วก็จะมีตัว tag นะคะ ซึ่งเป็น tag ของตัว Recorder Factory อยู่นะคะ ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย tag เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นของแท้ 100% เลยค่ะ น่ารักมากๆ กล่องดินสอเป็นสีชมพูลายเบคอนนะคะ มีหน้าตาตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีผักเล็กๆน้อยๆนะคะ เหมือนอาจจะเป็นต้นหอมมากกว่าหรือเปล่า แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะเป็นลายน่ารักน่ากินมากๆ แต่ว่าเบสว่าถ้าเบคอนหน้าตาแบบเนี้ย เบสก็จะกินไม่ลงนะคะ และที่สำคัญเขามีขาน้อยตรงนี้ด้วย เห็นไหม เห็นขาตัวน้อยของเขาไหม น่ารักมากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเปิดซิปออกมานะคะ ข้างในอยู่ไกลมาก ต้องเอื้อมไกลเลย ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีลายข้างในด้วยนะคะ เป็นลายแบบน่าจะพวกแบบสินค้าของ Recorder Factory นะคะ ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบใช้ออกแบบต่างๆนะคะ ก็ดีมากๆเลย ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องความจุกันบ้างนะคะ ก็ในนี้เนี่ยเบสก็ใส่ปากกาเข้าไปเยอะเลยแหละ เดี๋ยวจะเทออกมาให้ดูว่า ใส่ได้เยอะขนาดไหนนะคะ เยอะมากไม่อยากจะบอก นี่นะคะ มีทั้งปากกา ปากกาสีไฮไลท์เต็มไปหมดเลย นี่ชึบ เยอะมากนะคะ นี่เป็นจำนวนปากกาที่เบสใส่ลงไปในเจ้ากล่องดินสอเบคอนตัวนี้นะคะ น่ารักมาก แล้วความชอบอีกอย่างหนึ่งที่เบสรู้สึกชอบนะคะ คือเบสอาจจะเป็นคนชอบกล่องดินสอที่มันมีขนเล็กๆแบบนี้นิดนึง ตรงที่เบสรู้สึกว่า มันเก็บความหอมได้ดีอะค่ะ คือเบสเป็นคนที่ชอบฉีดน้ำหอมลงเครื่องเขียนนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสมิเกิลหรือ กล่องดินสอทั่วๆไปเนี่ยเบสจะฉีดน้ำหอมมาตั้งนานนะคะตั้งแต่สมัยม.ต้นม.ปลายก็คือจะเริ่มฉีดแล้ว เรารู้สึกว่าเครื่องเขียนเนี่ยบางทีถ้าหากว่ามันอยู่ในกล่องดินสอนานๆ โดยที่แบบ มันจะเขาเรียกว่าอะไรเลยที่เราไม่ค่อยหยิบออกมาใช้เนี่ยหรือว่าหยิบออกมาใช้บ้างแต่มันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นอับๆนิดๆอะเบสคิดว่าทุกๆคนน่าจะเคยได้กลิ่นนี้กันนะคะจากเครื่องเขียนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเบสไม่ชอบกลิ่นนี้เลยนะคะเบสก็จะทำการแบบฉีดน้ำหอมลงไปในกล่องดินสอพวกนี้ก่อนนะคะแล้วก็จะเอาเครื่องเขียนพวกนี้ ใส่ลงไปทำให้เครื่องเขียนของเบสเนี่ยมีความหอมทุกชิ้นจริงๆนะคะทุกชิ้นในบ้านเลยด้วยซ้ำถ้าอยู่ในกล่องดินสอปุ๊บเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมติดออกมานะคะบางทีบางคนอาจจะเพื่อนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราใช้ปากกาที่มีกลิ่นหอมหรอหรือแบบยางลบมีกลิ่นหอมหรอความจริงไม่ใช่นะคะกลิ่นหอมเนี่ยมันมาจากการที่เบสเนี่ยทำการอบเขาด้วยความหอมของน้ำหอมลงในกล่องดินสอนะคะแล้วก็กล่องดินสอที่เป็นขนแบบนี้เนี่ยมันก็จะแบบเก็บความหอมได้ทนกว่ากล่องดินสอทั่วๆไปอันนี้เป็นความคิดของเบสนะคะรู้สึกว่ามันซึมซับได้ดีมากๆเลยนะก็อันนี้เนี่ยก็เป็นการรีวิวกล่องดินสอน้องเบคอนตัวนี้นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะการที่มันเป็นขนอ่อนๆแบบนี้เนี่ยทำให้มันมีการเลอะง่ายนะคะถ้าหากว่าใครเนี่ยพกพาออกไปนอกบ้านเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงตรงที่ น้องอาจจะดำง่ายนิดนึง ตรงนี้ก็ต้องแบบรักษาเอาไว้ดีๆนะคะ แต่ด้วยความที่เบสเนี่ยอาจจะใช้ iPad เป็นหลักด้วย แล้วก็ใช้น้องเนี่ยนานๆทีเป็นการอ่านหนังสือก็รู้สึกว่าเราก็พยายามล้างมือก่อนละกัน ไม่ให้มือเราที่เลอะสิ่งสกปรกเนี่ยไปโดนน้องแล้วเขาจะดำง่ายนะคะแล้วเบสก็รู้สึกว่าถ้าซักเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับของใหม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะได้น้องเบคอนไปครอบครองเนี่ย ก็เข้าไปดูได้นะคะที่ IG Kittyland Shop เลยค่ะ นอกจากสินค้าของเจ้าตัวนี้เนี่ย Recorder Factory เนี่ยยังมีหลายๆยี่ห้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Esther Bunny นะคะ Esther Bunny ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ หรือว่า Care Bear ก็น่ารักมากๆเลยเช่นเดียวกันเยอะแยะมากๆเลยกาเกาสารพัดเลยค่ะ ลองเข้าไปดูได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเบสต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขออภัยสำหรับกล้องที่มันซูมๆด้วยนะ มันได้เท่านี้จริงๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ย iPad มันจะตกขอบโต๊ะเบสแล้วค่ะ ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย